สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว สิบแปด ปีที่ทนมา พระมหาไพรวัลย์รวมก๊วนหมอปลา ทุบศาล กุมาร ตบท้ายด้วยหมูกระทะ พระมหาไพรวัลย์หลังศึกบุกบ้านหมอปลา ทุบศาล ทุบกุมาร ตบท้ายมื้อเย็นด้วยหมูกระทะ เผย พร้อมรวมก๊วนลุยกับหมอปลาแล้ว วันนี้วันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระมหาไพรวัลย์ วรรณบุตร ตัดสินใจสละผ้าเหลืองออกมาจากวงการสงฆ์อย่างเต็มตัว และประกาศว่าจะขอวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของวงการสงฆ์ที่ไม่เป็นธรรมต่อไป หลังจากที่พระมหาไพรวัลย์และพระมหาสมปองเดินทางมาถึงบ้านหมอปลาที่จังหวัดเพชรบุรี ทางหมอปลาเองก็ได้เตรียมของต้อนรับเป็นศาลพระภูมิ รูปปั้นกุมารทอง รูปปั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และค้อนให้แก่พระมหาไพรวัลย์ หมอปลาให้เหตุผลว่า สาเหตุที่เตรียมของเหล่านี้เนื่องจากก่อนที่จะมาถึงบ้านหมอปลา ทางพระมหาไพรวัลย์ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อ อยากมาอ้วกแทนหมอปลา บ่งบอกว่ามหาไพรวัลย์อยากที่จะเข้าร่วมกลุ่มกับหมอปลาด้วย จะต้องทำแบบหมอปลาให้ได้ นั่นก็คือการทุบศาลและทุบสิ่งของศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ นอกจากนี้หมอปลายังบอกอีกว่าของที่เตรียมไว้ให้มีความหมายทุกอย่าง อาทิ รูปปั้นกุมารทอง คือมารผจญที่มาวนเวียนอยู่รอบๆตัวของพระมหาไพรวัลย์ ส่วนศาลพระภูมิคือ ถ้าหากมหาไพรวัลย์มาอยู่กับตัวเอง ก็ต้องเตรียมตัวรอหมายศาลให้มาถึงที่บ้านด้วย ก่อนเชิญชวนให้พระมหาไพรวัลย์ร่วมกินหมูกระทะที่เตรียมไว้ และยืนยันยังไม่คุ้นชินที่เห็นมหาไพรวัลย์สวมชุดฆราวาส ยอมรับไม่อยากเห็นมหาไพรวัลย์สึก แต่สุดท้ายก็ต้องยอมรับกับการตัดสินใจของมหาไพรวัลย์ ซึ่งจากนี้มหาไพรวัลย์ถือเป็นสมาชิกของแก๊งตัวเองแล้ว สามารถมาทำหน้าที่แทนได้ทุกอย่าง อีกทั้งในอนาคตก็จะสลับไปบวชแทนพระมหาไพรวัลย์ เพราะต้องการรับรู้การบวชเป็นพระจะใช้ชีวิตยากเหมือนที่มหาไพรวัลย์บอกหรือไม่ หมอปลากล่าวทางด้านมหาไพรวัลย์เปิดเผยว่า เมื่อทุบศาลแล้วก็ไม่ได้รู้สึกอะไร ส่วนตัวคิดว่าเป็นการทดสอบความกลัวเท่านั้น ยืนยันอยู่ในแก๊งหมอปลามานาน แต่ในอดีตเพียงแค่อยู่ในฐานะพระ โดยการกินขนมจีนในช่วงบ่ายของวันนี้ถือเป็นครั้งแรกที่กินอาหารช่วงบ่าย ยอมรับอร่อยอย่างมาก รวมถึงการต้อนรับของหมอปลาและคณะวันนี้ ส่วนตัวรู้สึกอบอุ่น เสมือนทุกคนเป็นสมาชิกในครอบครัวและหลังจากสึกแล้วขณะนี้รู้สึกสนุกสนานมีความสุขมาก พระมหาไพรวัลย์ยังได้บอกอีกว่า พรุ่งนี้จะเดินทางไปเยี่ยมแม่ หลังล่าสุดการผ่าตัดลุล่วงไปด้วยดี สามารถเอาก้อนเนื้อออกมาได้ ด้านพระมหาสมปองที่เดินทางมาในวันนี้ด้วย ยอมรับเคารพการตัดสินใจของมหาไพรวัลย์ที่ตัดสินใจสึก ส่วนตัวยังรู้สึกเป็นห่วงการใช้ชีวิตในการเป็นฆราวาสของมหาไพรวัลย์ โดยเฉพาะในเรื่องของการพูดจาต่างๆ แต่เชื่อว่ามหาไพรวัลย์เป็นคนเก่งและเป็นคนฉลาด สามารถเอาตัวรอดได้อย่างแน่นอน ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์คมชัดลึก อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ